บ่ฮู้บ่ฮอดบ่ได้
ไม่รู้ว่าหวนบ่
มันอยู่ในดิน
มันเป็นจัง
โอ้ยอยู่ในข้าวสารตัวละแปดร้อยเพิ่นได้นี่ได้
เอานะ
ไอ้เลิศเอาให้เฮาแน่
ไม่ยัง
เฮาอยากกิน
บึ้งบ่
เออ
ต้นละแปดร้อย
แปดร้อย
อัดหูไว้มื้ออื่นจะไปขุดหนา
ถ้ากินแมงมุมนะ
<laughs> นี่
ไปเด็ก
มันเห็นขาแล้วนี่
ใช่ล่ะเห็นมันแหละ
มันน้อย
นี่
ลูกมันหลามันน้อย
โอ้
เก็บไปกิน
ไข่ กินไปหนา ไข่เต็มท้องเลยตอนนี้ดีนะ
อืม
อันอายเด้
ไม่เคยเห็น
มันแซ่บเอา
โอ้
ท้องจนท้อง
มันอยู่แบบนี้เนาะ
บ่มันอยู่
เอามัน
ตอนนี้
ในดินเลย
เลิกบ่นี่หรอ
คุบอะไรมั้ง
แม่อันมุก
ปกติมันอยู่ในดิน
แน่
เออ
มันได้ขา
ข่าวซ้ำ
บ่มูต้มมานะเดี๋ยวทาง
มันให้ได้ขามัน
มันอยู่ในดิน
หันมันก็มีหูค่ะ
ใส่
มันบ่เลิกดอก
นี่ทางใน
เข้ากะ
ไม่นิ้ว
ทางทาง
อ้อยเอาหนาเนี่ย
แงเอานี่นี่ นี่
อันนี้คือวิธีออยบึ้งออกจากหู
จักเลย
ของชาวสกลเผ่าบรูซัมปรี
จักได้กลางคืนมันสิออกคือกลางเว้นบ่จ๊ะหรือบ่
ต้องเอิ้นได้เลยได้
เจ้าเอิญนะ ถ่ายทำ
นี่
เอิ้นแม่เผาซาไก่ค่ะ
บ่เช้าน่ะ
เข้านะ
นี่
ที่เราออกแม่สิคุบมันแนวใดบัด
กินยามัน
จับเอาหล่นเลย
มันกัด
จะ
มันบอกกัด
แพงเลยบึ้ง
เดี๋ยวเว่า
มือหันปีนี้ได้
เอา
ไปเละเทศอีกาดไอ้ที่ไหน
กินปลาเดียว
มันกัดแต่มะ
ตัดบะพูดมันให้ได้
ฮะ บ่นัวใส่น้ำลาย
ไปโคกพูนจะได้ไปขุดเอา
ใช่ ถ่ายทำก่อน
กี้ที่ก็บ่เคยเดาได้ ปีนี้ได้กินนะ
ฮะห้องกระแดกกระแดกสหันแหละ
โอ้ฮะเดมาแล้วได้เอ้ยี่จบเจือได้
น ออกมาแล้ว
มันปล่อยน้ำลายมันบ่
แม่แล้ว แล้วคือหูแท้แล้วคือจบ
ออกมาแล้วบึ้ง
ปล่อยน้ำลายออก
มันมากินน้ำลาย
มันหมักน้ำ
เนี่ยติมันเรื่องที่อะไรออยทิพย์เดินลงดู
โอ้โหไปเย็นเด้อแล้วเจาะเจาะไปเลยไปเลยเนาะ
เออ
เอาเอาเราแซ่ กระจกจะอันลบ
แต่มันโฟกัสเลย
ตาบวง
ตาบวง
เอาลูกเจ้า
ได้ไหม
ไปเปลว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้กูฆ่าแต่เบิ่งบึ้งกูลืมปิดขวดกูออกเบิดเขียด
โอ้ยเสียบ
โอ้เจ็ดอะ
นี่
มาซ้ำ
ปุ้งอันนี้กี่
ฮะ
จะ
แม่น่ะ
เสียบท้องมัน
เสียบทองมันเตกนะ
โอ้ยบ่คือ
อย่าให้มันกัดได้ปันยุ
<laughs> ถึกบึงกัดเป็นบ้าเลย
เออก็จะฟ้าเว้านะ
นี
ก็กระย่านอยู่ปะนะ
่
ตัวน้อย
โอ้
เออ
ลูกมัน
ท้องมันแตกแล้ว
เบิ่งสีเขียว
ท้องมันแตกโอ้ตัวใหญ่ฮันเป็นตะกินนี่มันน้อย
จะบอกดู
แค่วมัน
เธอมันออกไว้จังชูนะ
เออ นี่
นี่คือวิธีเอาบึ้ง
นี่คือวิธีเอาบึ้งออกของเผ่าปูสัมปรี
เอาเฮ็ดอู้ไปเอาเฮ็ด
ไป
เอาล่ะ
เอาใส่ให้เลยนะ
ฮะ
กัดบ่
มันก็เมือกเลยไง มันตายแล้วล่ะงัดใส่กระเป๋ามาใส่จะกิน
กินได้เลยบ่
โอ้กับเขาคนละไง
นั่นแหละแต่